สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังหาวิธีการในการที่จะติวข้อสอบให้กับเด็กๆนะคะ ก็เลยใช้วิธีการ stream จากมือถือของตนนะคะ ขึ้นทีวี หน้าจอทีวีนะคะ เพื่อที่จะอธิบายข้อสอบให้มันง่ายขึ้น ถ้าเกิดจะปริ้นเป็นเอกสารอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ เป็นการเปลืองกระดาษ <laughs> เป็นการจะพยายามที่จะประหยัดงบประมาณการซื้อกระดาษ ก็เลยไปเจอกับแอปพลิเคชันหนึ่ง ซึ่งตอบโจทย์มากสำหรับ คุณอย่างดิฉันที่มีมือถือแบบไม่มีปากกาอะไรที่จะมาใช้นะคะ ก็จะเป็นมือถือธรรมดา ก็คือแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการเอกสาร PDF ได้มาดูนะคะ ตัวที่ใช้นี่คือ มาที่ Play Store นะคะ ดิฉันจะใช้แอปตัวนี้ค่ะ Xodo เป็นแอปพลิเคชันในการจัดการเอกสาร PDF Xodo PDF Reader and Editor ตัวนี้นะคะ กด install ค่ะ เป็นแอปฟรีนะคะที่จะช่วยให้จัดการเอกสาร PDF ได้แบบง่ายๆ มาลองดูนะคะว่าดิฉัน หลังจากที่ stream เอกสาร PDF เนี่ยขึ้นหน้าจอ ทีวีเสร็จแล้วก็ จะสามารถเขียน สามารถเพิ่มเติม สามารถอธิบายข้อสอบนั้นๆนะคะ allow ค่ะ ข้อสอบนั้นๆผ่านเอกสาร PDF ได้เลย มาลองดูนะ เดี๋ยวจะเปิดเอกสารตัวแรกค่ะ เนื่องจากเอกสารเนี่ย มันอยู่ที่ Google Drive นะคะ นี่คือตัวช่วยเลย สามารถดึงเอกสารจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ได้ง่ายๆ ฉันมีเอกสารอยู่ที่ Google Drive ค่ะ มันตอบโจทย์นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเอกสารใน มือถือตัวเองนะคะ ดึงมาจาก Google Drive Dropbox ก็ได้ เดี๋ยว ข้อสอบตัวนี้ละกัน แบบทดสอบตัวนี้ค่ะ สมมุติข้อสอบข้อนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นเอกสาร PDF ค่ะ ดึงผ่านหน้าจอมือถือเราโชว์สตรีมมิ่งเสร็จแล้ว ขณะที่อธิบายนะคะ แน่ๆเลย มันจะต้องเพิ่มข้อความ จะมีขีดเส้นใต้ จะมีเพิ่มรูปภาพได้ มาลองดูนะคะ กดที่ไอคอนปุ๊บ เอาละ อันดับแรกจะลองเพิ่มข้อความก่อน กดที่ตัวทีค่ะ แล้วก็จะเพิ่มตรงไหน เพิ่มตรงนี้ ก็พิมพ์ข้อความลงไป ลองดูนะคะ พิมพ์ข้อความลงไป เรียบร้อย เห็นไหมคะ ถ้าจะ edit continue editing นะคะ ถ้า edit ก็กดปุ๊บ นะ สามารถเพิ่มได้อีก ค่ะ นะ เรียบร้อย นะ เสร็จละ หรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบสีนี้ตอนที่เรากด T ลงไปนะคะนี่กดที่ตัวอักษร T เราก็สามารถมาเพิ่มสี เพิ่มขนาด thickness เพิ่ม text size หรือเปลี่ยน text ไปเลยก็ได้ เปลี่ยนฟอนต์ไปเลยก็ได้ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ไปเลยนะคะ โอเค สมมุติเอาฟอนต์นี้แล้วกัน เอาสีดำ โอเค เอาละ เราก็มาปุ๊บ แตะตรงนี้ D D เห็นไหมคะ ได้ฟอนต์ตัวใหญ่ขึ้นสีดำอย่างที่เราต้องการนะคะ ต่อไปหลังจากเพิ่มฟอนต์เสร็จแล้วลองลบออก ไม่ชอบละต่อไปเราจะเพิ่มอะไรดี สมมุติว่า เราจะเพิ่มรูปภาพนะคะ เพิ่มรูปภาพนี่ ไอคอนนี้ค่ะ ปึ๊บ นะคะ กดที่จะเพิ่มรูปภาพตรงไอคอนรูปภาพนะคะ เอาใส่ไว้ตรงไหนดี ใส่ไว้ตรงนี้ เราปึ๊บ เลือกรูปภาพที่เราจะใส่ เอามาจากตรงนี้ก็ได้ ดึงไป รูปภาพตรงนี้ไม่ใช่ เอามาดึงไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะ สามารถเพิ่มรูปภาพอธิบายได้แบบง่ายๆเลย เพิ่มตัวเล็กตัวใหญ่ โห เก๋มากนะคะ เรียบร้อย เอาละ ถ้าจะขีดเส้นใต้ข้อความเพื่อจะเน้นในการ อธิบาย ขีดเส้นใต้ปุ๊บหมายข้อนี้เลยค่ะ นะตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการขีดเส้นใต้ เราจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวหนาสี ขอสีนี้ ขอสีนี้ในการขีดเส้นใต้ หรือจะเอาสีอื่นก็ได้นะ ขีดเส้นใต้เอาสีแดงแล้วกันอะ สีแดง โอเค เอาลองดู เราจะขีดเส้นใต้ข้อนี้ นะคะ ข้อนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเรียบร้อย ทีนี้แปลได้ด้วยนะ เชื่อมต่อกับ Google Translate กดตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันจะแปลให้เลยถ้าเป็นข้อความมันจะแปลให้เลยลองดูจากไทยเป็น English ก็ได้ ไทย เป็น English จากไทยเป็น English เห็นไหมคะ From which plant species are most clearly visible the joint and segment <laughs> เก๋มาก โอเคค่ะ ย้อนกลับ เราจะกลับมาที่นี่นะคะต่อไปเราจะทำอะไรอีก เราจะไฮไลท์ข้อความมาดูนะคะ ไฮไลท์ข้อความเอาสีนี้ โอเค นี่ค่ะ ได้ละ ไฮไลท์ข้อความ หรือจะเพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มคอมเมนต์ เอาคอมเมนต์ เพิ่มคอมเมนต์ ปึ๊บ ข้อนี้ถูกต้อง ถูกต้อง ใส่คอมเมนต์ลงไป อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเวลาเรามาแตะปุ๊บ มันก็จะมีข้อนี้บอกว่า ถูกต้องแล้ว ข้อไข่ โอเค อ่ะ โอเคมากเลย ลองใช้ดูแล้วนะคะว่าปรากฏว่าชอบใจมาก ใช้กับเด็กพากันอธิบาย เอามาอธิบายแบบทดสอบได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นแอปที่จัดการ PDF ได้เยี่ยมมาก เป็นการบันทึกส่วนต่างๆไว้ได้ดีนะคะ แล้วก็กดปิ๊บ สามารถแชร์ได้ด้วยนะ มาดูตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเอกสาร PDF เราปุ๊บ เอกสาร PDF เราอยากให้อยู่ในโหมดไหนมืด ลองดูมืด กดอีกสิ ให้มันสว่างขึ้นนะคะ หรือสว่างสุดยอด ไอ้โหมดสีอะไรเนี่ย เราจะจัดการโหมดนี้ได้นะคะ เยี่ยมเลยนะ จะดูในรูปแบบไหนเป็น single เป็น double หรือ cover นะคะ มันจะจัดการให้เราได้นะ การให้เราได้เป็นอย่างดีนะคะ นะคะ นอกจากนั้นนะคะ แชร์นะ แชร์ได้ มีเมนูแชร์สามารถแชร์ไปที่อื่นได้ด้วยนะ ผ่าน e-share ได้ด้วยนะ <laughs> ชอบใจค่ะ เอามาเล่าต่อนะคะ ใครกำลังมองหาวิธีการเหมือนดิฉันในการแอปที่จัดการ PDF หรือว่าอยากจะใช้เพื่อที่จะขีดเขียนบนเอกสาร PDF แอปนี้ช่วยคุณได้แน่ๆเลย เอาไปลองใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปมีประโยชน์บ้างอย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ